สวัสดียามเช้าครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะวันนี้อยู่ในสวนเพื่อนๆอยู่ในสวนรอบบ้านเนาะวันนี้ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศสวนรอบบ้าน ปลูกผักก็เลี้ยงวัวเพื่อนนี่ตอนเช้าก็บดบดหญ้าให้วัวเนาะได้ยินเสียงเครื่อง บดหญ้าเนาะตอนนี้ ให้ชมสวนครัวก่อนนี่ก็ ปลูกแค่ต้นเดียวเนาะ ออกลูกเยอะเลยเพื่อน เต็มไปหมดเลย บรรยากาศแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เด้อเพื่อนนี่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแต่ฝนไม่ตกเนาะ เราก็ปลูกของที่ไม่ค่อยใช้น้ำเยอะเนาะ เดี๋ยวให้ดูผักสวนครัว ให้ดูอะไรอย่างอื่นก่อนแล้วก็ ค่อยไปดู บดหญ้าให้วัวเนาะ เรื่องจะดังนิดนึง วัวอยู่ในคอกเพื่อนยังไม่ได้ปล่อยเนาะเพราะว่าหน้าฝน เออฤดูทำนาก็ไม่รู้จะปล่อยไปทางไหนก็เลยไว้ให้อยู่ในคอกก่อนแบบนี้เนาะ ปิดรั้วไว้ ต้มยาให้กินตอนเช้าแต่ลูกวัวไม่ยอมกินกินตรงที่ยังไม่บด กินกินแบบนี้เนาะนี่ บรรยากาศช่วงเช้าเนาะเพื่อนบดหญ้าให้วัวกิน ปลูกหญ้าในสวนเพื่อน ต้องตัดมาเนาะตัดใส่รถไถมาแล้วก็เอามา แย่งกินแล้วลูกวัวแย่งกินแล้ว ลูกวัวแย่งกินแล้ว บรรยากาศการเลี้ยงวัวช่วงหน้าฝนช่วงฤดูทำนาเนาะ เลี้ยงในสวนแบบนี้แหละเพื่อนบดหญ้าให้กินเนาะตัดหญ้าจากสวน บดให้กินเลยอันนี้ยังไม่ได้บดแต่ลูกวัวหิวแล้ว เลยต้องกินแบบนี้ก่อนหากินใบอ่อนๆ <laughs> โอ้มองแล้ว ลูกวัวแย่งกินก็กับมือเจ้าของ มองแล้วมองกล้องแล้วตัวนี้ แย่งเจ้าของกินอย่างเดียวเลยลูกวัวตัวนั้น <laughs> ก็ แย่งจากมือเจ้าของกินตลอดเลยลูกวัวตัวสีแดง ส่วนสองตัวนี้ก็ กินในรถไถเลย กัดกินในต้นเลย เราให้เขาบดเสร็จก่อนไม่ได้เนาะ ไปแย่งเหมือนกันตัวสีขาวไปแย่งเหมือนกัน เห็นตัวสีแดงแย่งกินได้ตัวสีขาวก็ไปแย่งกินด้วย ตัวอื่นก็จะอยู่ในคอกเพื่อนนี่ ตัวอื่นก็จะอยู่ในคอกเพราะว่า ไม่มีที่ปล่อยออกมาเนาะที่จะเล็กนิดนึง ตรงนั้นเป็นสวน ของคนอื่นเนาะเป็นสวนหญ้าตรงนี้ก็ เป็นทุ่งนาเพื่อนเป็นนาของเจ้าของวัวนั่นแหละเพื่อนแต่หว่านข้าวหมดแล้ว หว่านข้าวหมดแล้วเนาะ ก็เลยต้องวัวต้องอยู่ในสวนอยู่ในคอกแบบนี้ บดหญ้าให้กินตัดหญ้ามาจากสวนอื่นเอามาบดให้กินเนาะใส่รถไถมาแบบนี้ บรรยากาศช่วงเช้าๆแถวชนบท อีสานใต้เนาะแถวจังหวัดสุรินทร์เรา วิถีชีวิตของชาวนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ ในเครื่องรถไถอีกตัวบดหญ้าเนาะ